哦，OK、哦、了，可可那哪<了>？他被塞内搞，当惩戒的。教、嗯、的，他这他这，他好他这，他这，他 <laughs> 这，他 <noise> 这，他这，他 <noise> 这，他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 这

คิดถึงเจ้าไม่ได้กันม้ 我那边面条我我都没挨起上那手。

对啊？谁火黑爹啊？谁火黑爹？<noise> <noise> <noise> ซีเดียวบเยนี้มาเฮ็ดให้ผู้กองเเทล้ว่าปาอท่านแต่ก็จ้เอาิมังทมนี่นี่เลยทกสกองนี่เลยสกงอ๋่ขี้เหนียขเวอสกับไ้กอนเ้าตังนิด

ຕາຕາມາຕົມມາຍາໂຄງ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 ຍາໂຄ cái cô tất cả xin dạy sợ chạy chân chê một là chạy cô tao là thế nào

นี่ตัวนี้ชัดดันอ่ะเอาลงเลยอ่ะหมดแล้วตัดใหญ่ๆลงลงไปข้างในข้างนี้จิจิเออนี่น้องน้อง <laughs> Cho cả lại, tinh tinh để tinh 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 toàn đây, tinh tinh toàn đây cho mình tinh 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 thì ừ, có lại rồi. cho cả nhà em về lại ừ thở rồi luôn mua cái tay dành cho thở chút thôi đó tan ra nọ nè

เราจะตันะทอ่ะดเคยใส่ยาว่ะได้มยามาเลยไหมยามาเลยไหมย่าดี่ไห่ เ่ไยก็ข่ายาอลยเนะลองเลยองเะมานเจอจอทันทนะจอทันทสิใจเจะเจ ကကက h တွးငာကေပြောပြေပြေြေနွေြောင a က h ာကေ c ာက်လို့းစို့းကေငာောကေယ จะไปเล็นะเดินซ้งกับดินทมอย่เห็นยมันบอกเพียงที่ดินทมเอป่านดีดคัดมันี่นะ้ำมนางเลยอันท่านลานมันปรท่าอลางก็ได้ในเนี่ยอันนั้นมันเล็ดเวแล้วนี่เอามาดีไห

บอามัวิิเบอแม่พัจิดุกไมเป็นนะเป็นอะไรที่ดีโอไมเป็นนะสิ่ดีไม่รอกเจเป้ตัวจาสินสจใจจนเย็เชตาเพืเจเป้หย่ตะก้าไปเชสินะตะก้าชวอของไปชวอนดาไป Mm-hmm. <laughs> tiền đã dùng góc sắp tới <laughs> thế là nó nói chuyện cũ chơi chịu kiếp chưa tất nhiên yêu ký hát tất nhiên nó tất nhiên yêu em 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 xí em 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 chơi nhớ em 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 cho